ผู้บริหารยุคใหม่ใช้ใจร่วมทำงาน ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการกพฐ.กับการขับเคลื่อนทางการศึกษา จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว ชายแดนเบื้องบุรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยกัมพูชา
ค่ะ ตอนนี้จังหวัดสระแก้วของเรานะคะต้องบอกว่านะคะ9อำเภอในจังหวัดสระแก้วมี3เขตพื้นที่การศึกษาตั้งแต่สระแก้วเขต1ก็จะมีผอ
ครับครับครับ ต้อง สระแก้วเขต 2
ค่ะ
แล้วก
แล้วก็สพ็มสระแก้ว
เขต มัธยมครับ
ค่ะ อย่างสระแก้วเขต1 5 อำเภอก็
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตาของ
โอ้ยแน่นอน
สำนักงานเขต
ค่ะ
ผม
ใครคะ
ต้องให้เขตหนึ่งเลยครับ
เขต1 นะคะเป็นผอ.
เขตหนึ่งดูแล้วหน้าตาดีหน้าตาดีจริงๆแล้วตอบโจทย์ทุกเรื่อง
นายนาตันเจริญแบบว่า หน้าตาดีมากเลย
โอ้สูงยาวเข่าดี
โอ้แต่ถ้าพูดถึงว่าพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะเป็นจังหวัดเล็กๆนะแต่โชคดีมากมีแม่ทัพทางการศึกษาที่ชื่อท่านตรีนุชเทียนทอง
ครับครับ โอ้โหโชคดี
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโอ้
ถูกต้องครับ
บอกว่า เป็นจังหวัดเล็กแต่ว่าถ้าพูดถึงท่านรัฐมนตรีก็ต้องพูดถึงท่านเลขาอัมพรท่านเลขาอัมพรนี่โอ้โหถือว่าสุดยอด
ครับครับครับ
ตัวเป็นๆท่านนี้เป็นยังไงหน้าตาท่านเป็นยังไงคะ
ตัวเป็นๆก็คือเป็นคนหน้าตาดีคมขำคิ้วดก
อุ้ยเห็นแต่ในรูปนี่หน้าตาท่านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ก็ไม่รู้แต่ในสายตาผมนะผมมองว่าเป็นคนหน้าตาดี
แต่ อ๋อค่ะ
คมเข้ม
แต่ความเป็นหน้าตาดีนี่ต้องบอกว่ามีความครบเครื่องมาก
ครับ
คนเป็นเลขานี่ทำไมต้องใช้คำนี้ครบเครื่องครบเครื่องเหมือนนี่เลย เหมือนถ้าทางอีสานเรียกว่าตำนัว
อ๋อทำนัว
ท่านเป็นเหมือนทั้งพริก
พริก
กระเทียม
กระเทียม
มะละกอ
ครับ
ที่สำคัญคือเป็นปลาร้าด้วย
อ๋อครบเครื่องเลย
เพราะนั้นพอ ครบเครื่องพอเอามาเข้ากันเนี่ยสุดยอดนะคะมีความแซ่บนะคะเพราะนั้น
ครบเครื่อง
ท่านเลขาเราเนี่ยนะคะนี่คือถ้ามองปุ๊บก็จะรู้เลยว่าเนี่ยเชิงการบริหาร
ครับครับถูกต้อง ครับ
โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นนะในจังหวัดสระแก้วนะพอสนั่น
ครับ
โอ้โหเรื่องของงบประมาณเอามาลงพื้นที่เราเพราะว่าอีกงานหนึ่งนะโอ้โหงานใหญ่มากงานมหกรรมทางการเงิน
ก็ครอบครู ครับครับ ครับครับ
มาดูเรื่องสวัสดิการการเก็บเงินการจะใช้จ่ายเงินให้ถูกต้องนี่ก็ไม่ธรรมดาแต่ที่สำคัญไม่ใช่แค่รักครูนะไม่ใช่รักแค่ผอ.นะท่านรักเด็กด้วย
ครับ อ๋อ อ๋อรักเด็กด้วยอ๋อ
มีการมอบทุน
ที่เห็นแล้วที่ท่านทเวนมอบทุนการศึกษาแต่ละอำเภอ
ค่ะ โอ้ยท่านก็ขึ้นรถไปอำเภอนู่นอำเภอทั้งจังหวัดนะไม่ใช่เฉพาะสระแก้วเขตหนึ่งทั้งจังหวัดนะคะทุกเขตของเราเลยมามอบทุนการศึกษาให้มากับท่านรัฐมนตรีด้วย
อ๋อครับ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  ครับครับครับ ครับ
แล้วนอกจากนี้นะคะท่านยังให้ความสำคัญลงไปถึงผู้ปกครองด้วยกรรมการสถานศึกษาด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
มีการประชุมกรรมการสถานศึกษาทั้งจังหวัดทุกโรงเรียนโรงเรียนละจริงๆมันจะมีสัดส่วน9กับ15นะคะก็มาครบ
ครับครับครับ
นะแล้วบอกว่าโอ้โหท่านมาให้หลักคิดการทำงานแล้วก็ให้ความสำคัญต้องบอกว่าท่านนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
อ๋อมีทุกคือครบเครื่อง
ใช่เลยแต่ว่าจะบอกให้นะคะมีแบบ
ครับครับ
มีกระซิบกระซิบบอก ท่านเลขาอัมพรเนี่ย
ถ้ากระซิบเนี่ยอยากฟังเลย
ต้องบอกว่าเนี่ยพอนายนาอยู่สระแก้วมาเนี่ยกับ
อ๋อครับครับ
ทีมงานพี่น้องเรานี่นะคะเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งท่านเมตตามากเวลาท่านไปไหนท่านชอบขี้โม้
อ๋อพี่โม้เลยนะเห็นดูหน้าเกรงขามดูหน้า
ขี้โม้ ขี้โม้บอกพอเจอผอ.นายนาว่าเพื่อนผมรุ่นเดียวกันเราอะไม่กล้าเป็นรุ่นเดียวกับท่านเพราะว่าท่านจะเกษียณท่านแก่แล้วเรายังไม่แก่ไง
อ๋อ อ๋อท่านเอา
เราก็เลยไม่กล้าเป็นเพื่อน
ดูแลก็ท่านยังหนุ่มอยู่นะ
ค่ะแต่ทีนี้ต้องบอกว่า
เหรอ
ท่านเนี่ยนะคะบอกว่าเฮ้ยนายนาเป็นเพื่อนเรารุ่นเดียวกันนปสสทรุ่นที่3ค่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
แต่ว่าตอนเรียนรุ่นเรามี70คนนะ
ครับ
เวลาเรียนนี่นะท่านอัมพรนี่นะไม่ธรรมดานะนั่งหลัง
อ๋อครับ สุดยอดเก่ง
มา นั่งหลัง
เอานั่งหลัง
นั่ งหลับโดดเรียนก็เก่ง
โดด เอ้า ก็เป็นเลขาได้อย่าง
โดดเรียนก็ ไม่น่าเชื่อแต่ว่าตอนสอบนะ
เอ้า
เพราะนายนานั่งหน้าแถว1แถว2ท่านเลขาอัมพรนั่งหลัง
อ๋อ ครับ
แต่เวลาคะแนนผลสอบออกมาอัมพรพี่นาสาเต็ม100ได้80ได้90แต่คนนั่งหน้าได้60โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
นี่แหละครับค้นพบแล้วแหละที่เขาบอกว่าคนนั่งหลังนี่แหละจะมาปกครองคนข้างหน้า
ว่า โอ้โห
เนี่ยเพิ่งค้นพบทฤษฎีนี้ผมค้นพยายามค้นหาอยู่นานนะนี่เจอของจริงอย่างที่ท่านกระซิบบอกผมนี่แหละ
เจอของจริง นี่เหมาะสมแล้วนะคะที่ท่านเป็นเลขากพฐ.ที่เรียกว่าครบ
อ๋อ อ๋อ
เครื่องเรียกว่าทั้งทุกอย่างนะคะในเชิงการบริหารและเชิงรุกเชิงรับนะคะแล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะเพราะนั้นชาวจังหวัดสระแก้วต้องบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณท่านนะคะที่ท่านเมตตาลงพื้นที่มาแบบว่า
ครับครับครับ โอ้ลงพื้นที่
เป็นๆ
เป็นเห็นตัวเป็นน่าจะเป็นเลขา
ตัวเป็นๆไอ้ที่ว่าไม่ใจดีก็ใจดี
ลำดับต้นๆ ใจดีใช่ครับใช่ใช่
เพราะนั้นก็ด้วยความเคารพนะคะถึงแม้ว่าเราจะชื่นชมท่านมาเยอะแล้วก็คิดว่าท่านเลขากพฐ.จะประทับใจแล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะถ้าใครอยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากเป็นถึงเลขากพฐ.
ครับ ครับครับครับ ครับ
ต้องนั่งหลัง
หลังนั่งหลับแล้วโดด
นั่งหลังจ้า
อ๋อคุณสมบัติสามอย่างนี้ไม่น่าจะยากนะ
สามอย่างนี้นะ ไม่น่ายาก
ไม่น่ายากสามารถทำได้กันทุกรายชื่อ
ทุกว่าพอ โอเคที่นั่งอยู่นี่คาดว่าน่าจะทำได้หมดตามที่ท่านเลขาปฏิบัตินะคะ
ทำได้ เออ
ก็คงในนามสระแก้วต้องขอบพระคุณนะคะ
ครับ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 
ที่ให้เราได้พูดถึงกล่าวถึงท่านเลขาอัมพรค่ะด้วยความเคารพนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ